เอาไปเปิดเอารองเท้ารองเท้าอยู่ไหน
บัง
เอารองเท้า
บัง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 
โอเคเอา
บังบัง
เปิดเอารองเท้า
บัง บังบัง
รองเท้าไอรอนอยู่ไหน
บังบัง
เอาหยิบเอาสิ
บัง
มันสูงเหรอ
บังบัง
รองเท้าไอรอนมันสูงเหรอ เอาใส่รองเท้า ไอรอนใส่ถุงเท้าไหม โอเคแม่ไปเอาถุงเท้าให้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ถอดออก โอ้สายเข่าตลอดเลย เอาเปิดประตูสิลูก โอ้ โอเคไปเล่นหิมะ เราไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย โอ้โทษเขา เนี่ย ไอรอนอยากมาเล่นหิมะ ฝนกระตกแล้วบาดนี่ ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง อยู่หลังบ้านจ้ะ โอ้ snowball โอ้ยมัน ถุงมือไม่รู้มันหายไปไหนอีกอันหนึ่งว่ามีหาไม่เจออะ อันนี้มันไม่กันน้ำอ่ะลูก อันนี้มันไม่กันน้ำเนาะ มันบ่กันน้ำมันก็จะเปียก <laughs> มันบ่กันน้ำมันก็จะเปียก ระวังตกระวังตกเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ อุ้ยอากาศหนาวคักพี่น้องจ๋าระวังตกนะ เดี๋ยวก็สิปล่อยมันเล่นอยู่ข้างนอกผู้เดียวนี่นะข่อยก็สิไปนั่งอยู่ข้างในพี่น้องข่อยหนาวข่อย <laughs> ให้เบื้องหลังบ้านจ้ะหิมะตกเมื่อคืนนะจ้ะพี่น้อง หิมะตกเมื่อคืนนี่เนาะ ตามยอดไม้มันละลายเบิดละพี่น้องเหลือตั้งแต่ตามพื้นนะบ่ทันได้ละลายเนาะ ว่าพี่น้องย่างเบิ่งอันหิมะก็ <laughs> อยู่เมืองหนาวก็อยู่แต่กับหิมะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวลงมาเด้อนะลูกชายหล่าข่อยนะเดี๋ยวจะหัวสักกระเทียมเด้อ <laughs> อยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้องอยู่ข้างหน้าออกบ่ได้ อันรถแล่นไปแล่นมานะจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิพาชมอยู่หลังบ้านนะจ๊ะเนาะ พาชมอยู่หลังบ้าน อันผู้บ่าวก็อยากเล่นหิมะ <laughs> เอามาทางนี้ดีกว่าพี่น้องหน้ามันขาวดี มันบ่ย้อนแสงอะนะ ผู้บ่าวน้อยเล่นนะ หิมะอยู่อ้ายก็อยากเล่นหิมะพี่น้องมื้อเช้านี่อัน ก็เลยว่าโอ๊ย มาแต่โรงเรียนค่อยเล่นจั่งซี้นะ ครับ โอเค โยน เออนั่นแหละโยนโยน ไอ้ลอยเพิ่นมาแต่โรงเรียนเพื่อเพิ่นอยากเล่นนะพี่น้อง <laughs> รถมารับโรงเรียนรถมารับมื้อเช้านี่10โมงเช้าเพราะว่า อันมาบ่ได้หิมะมันหลายนะพี่น้อง ปกติสิไป7โมง7โมงเกือบ8โมงอะนะ มื้อนี้มาอัน10โมงเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาชมหิมะจากเมืองหนาวเมืองหนาว โอ้ย เมื่อคืนนี้อัน สิเว้าสู่ฟัง หลังคาบ้านข่อยน่ะพี่น้องคือจั่งมีคนย่างคนไต่อยู่เบิดคืนข่อยย้านสิตายอะพี่น้องข่อย <laughs> แบบว่าอัน ย้านหยังบ่ย้านผีบ่แม่นย้านหยังดอก <laughs> ย้านผีนี่ล่ะ อันพี่น้องเห็นควันออกจากปากข่อยบ่นั่นแหละมันหนาวแรงจนควันออกจากปากเนาะจ้ะเนาะ อันพู้นอันผู้บ่าวน้อยเล่นอยู่พู้นเนาะ เว้าเป็นเป็นพี่น้องเว้าเก่งเก่งถามก็เก่งเว้าก็เก่ง เป็นวัยนะวัยเขากำลังเว้านะพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ยี่ๆพี่น้องฝนก็สิตกจักหน่อยนี่เนาะ พอฝนตกมาปุ๊บ มาเจอหิมะพี่น้องมันสิเป็น Slurpee นะ <laughs> ผู้ใดเคยกิน Slurpee บ่แบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง หิมะผสมน้ำมันสิเป็น Slurpee <laughs> อัน บ่ได้ไปซื้อชุดมาให้ลูกเล่นพี่น้องปีใดก็บ่ได้ซื้อปีใดก็บ่ได้ซื้อนะ เพราะว่าหิมะบ้านข่อยมันบ่ได้มาตลอดนะพี่น้องมันสิมาปีหนึ่งแค่เทื่อเดียวหรือสองเทื่อจั่งซี้นะมันบ่ได้หลายกว่านี้นะพี่น้อง มันหลายแค่นี้ล่ะจ้ะ เอรอนมือเปียกหรือยัง มือไม่เปียกเหรอ พี่น้องเห็นผมหงอกก็บ่ขาวจูนพูนอยู่บ่ทันได้ฤกษ์ได้ยามย้อม <laughs> ย้อมตั้งแต่ผมเฒ่าแล้วก็ยังว่าอยู่ อันหมุนกล้องไปหมุนกล้องมาพี่น้องก็สิเวียนหัวเนาะ โดยเฉพาะอันผู้สูงอายุนะพี่น้องสิเวียนหัว <laughs> มันบ่แม่นเด็กน้อยเนาะผู้สูงอายุนะ อยู่เมืองหนาวเมืองนอกเมืองนาก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ผัวบ่อยู่นี่เปิดฮีเตอร์แบบเต็มที่เด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง ข้อยเป็นคนขี้หนาว อันสามีอยู่นี่เปิดได้บ่เปิดได้ แต่ว่าลาวนอนบ่ได้ <laughs> ลาวต้องมาเปิดพัดลมจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าอันมันร้อนนะ ผัวบ่อยู่ข้อยก็เปิดแบบว่าอย่างร้อนเลย เสียงอิหยัง เสียงหิมะตกตั้งแต่อันยอดไม้ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เออน มือเปียกหรือยังน่ะ มือเปียกไหม <laughs> ขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาอันติดตามอันชมทุกทุกคลิปเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ช่องนี้ก็เป็นช่องน้อยๆ ช่องน้อยหอยสังดอกจ้ะ ช่องนี้ก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งดอกจ้ะพี่น้อง เบิ่งก็น้อย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ อันเฮาคนบ่ดังจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> ดังไปกว่านี้ก็คงสิบ่ดังแล้วล่ะ ดังได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> ดังได้แค่คน 100 200 นี่ล่ะจ้ะ อันจับอันไม้เซลฟี่นี่พี่น้อง ปวดแขนนะ มันปวดมือ เพราะว่าโทรศัพท์มันหนักพี่น้อง โทรศัพท์หนัก พี่น้อง ไอโฟน 13 14 นี่หนัก หนัก มีคนเว้า มีแต่คนจ่มว่ามันหนัก พรรคพวกก็ใช้ 13 นี่ จ่มกันสนั่นว่ามันหนัก หนักอีหลีพี่น้อง ยอมรับเลยว่าไอโฟน 13 หนัก ข้อยเฮ็ดหลุดมือนี่ทุกมื้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปไลฟ์สดกับเจ้า เหมือนเสียงโทรศัพท์มันแตกอะนะพี่น้อง คิดในใจ ฮึ โทรศัพท์อัน เพราะว่ามันเพิ่งหลุดมือนะ ตกลงพื้นนะ หรือว่าอันเสียงมันแตกจั่งซี้นะ โอ้ย อันเพื่ออันเฮ็ดคลิปวิดีโอก็ต้องออกมาเอาวิวงามๆอะพี่น้อง ถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอเขาบ่ได้ออกมาเด้นี่พี่น้อง <laughs> ตั้งแต่เฮ็ดคลิปวิดีโอนี่ต้องออกมาอันเอาบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ พู้น อันผู้บ่าวน้อยเล่นอยู่พู้น ถ้าเจเด่นอยู่นำมันก็สิฟาดอันใส่กันนะพี่น้อง ฟาดอันสโนว์ใส่กันเนาะ อันว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วล่ะพี่น้อง ลูกอันอยากออกมาข้างนอกนะ ก็เลยได้มายืนเฮ็ดคลิปซะ <laughs> แม่นแล้ว ไหนๆลูกก็ออกมาแล้วจั่งซี้นะ อันสิปีใหม่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันคราวเดียวหนึ่งแหม คราวเดียวก็สิเฒ่าไปอีกล่ะ ก็ได้ ข้อยก็ได้ อันพี่น้อง ถ้าข้อยสิไปเอากระเป๋ามา อันพวกอันกระเป๋าแบรนด์เนมมาไล่ขาย สิมีคนซื้อข้อยบ่ <laughs> กระเป๋าอันพวกแบรนด์เนม พวก MK พวกโค้ช พวกหลายๆยี่ห้อนั่นล่ะจ้ะ ที่เขาขายกันอยู่ตอนนี้เนาะ เพราะว่าราคามันก็สูงอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นอันน้อยๆเด้เนาะ ราคามันก็ต้องแบบ 5-6 พันขึ้นจั่งซี้นะ เพราะว่ายุคข้าวยากหมากแพงเนาะ บ่จำเป็นก็บ่อยากจกกระเป๋าจ่ายจั่งซี้นะ แต่ว่าก็เห็นแม่ค้าเขาขายกัน ว่าเขาคือขายได้แท้พี่น้อง ขายแบบว่าเป็นโกดังอะ แต่ละคน ขายแบบส่งออกบ่หวาดบ่ไหว ก็แปลว่าคนไทยเฮานี่รวยเติบเด้ ได้มีเงินซื้อเด้เนี่ย อย่าว่าเขาบ่มีเงินเด้อ กลุ่มบ่มีเงินอาจจะเป็นกลุ่มน้อยๆ เนาะ แต่ส่วนมากสิมีเงินก็บ่จักเนาะ ขายของให้คนไทยขายดีขายง่ายนะพี่น้อง ราคาเท่าใดเขาก็สู้นะพี่น้อง แปลว่า เขาเอิ้นว่าอิหยัง การเงินเขาดีนะพี่น้อง การเงินดี ได้ใช้ของแพงเนาะ <laughs> เห็นแม่ค้าขายอันใดก็เบิด เบิด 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 แหม โอ้ย ตาออนซอน ถ้าข้อยหาหยังมาขายข้อยสิได้ขายบ่ <laughs> ข้อยบ่เก่งเรื่องพวกจั่งซี้นะพี่น้อง ไอเดียโครงการน่ะ เวอร์วังอลังการมากพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นชิ้นเป็นอันจักอย่าง <laughs> มีแต่โครงการ <laughs> เมียฝรั่งมีแต่โครงการพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้เรื่องได้ราวจักเทื่อ ผัวน่ะสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างแหละจ้ะ ถ้าเฮ็ด แต่ว่าเมียน่ะบ่เป็นเรื่องเป็นราวพี่น้อง เมียเฮ็ดหยังบ่เป็นชิ้นเป็นอัน แบบว่าหาแต่เรื่องให้ผัวเสียเงินเล่นนะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้อิหยังกลับมา <laughs> ถ้าสิไปยืนถือกล้องเว้าจั่งซี้อยู่หน้าบ้านก็สิอยากอายชาวบ้านเขามาเบิ่งข้อยนะ อยู่หลังบ้านเจ้าของบ่มีคนเห็นเว้าไปโลดจั่งซี้ <laughs> อยากเว้าหยังก็เว้าไปจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> เอรอน เอรอนจะเข้าข้างในหรือยังลูก เอรอนหนาวยัง <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียวเนาะ มันหนาวเนาะ อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อพี่น้อง หมุนกล้อง หมุนกล้อง <laughs> หมุนกล้อง อย่าเวียนหัวเด้อจ้ะเด้อ อย่าเวียนหัวเด้อ หมุนกล้อง เด็กน้อยบ่เวียนดอก ผู้สูงวัยนี่แหละเวียน <laughs> ถ้ายืนนานๆ หน้ามันสิแดงพี่น้อง ดังกะแดง หน้ากะแดง สิแดงไปเบิดนะ ถ้ายืนนานๆ นะ บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังมันคือแดงเนาะ ถ้าบ้านเฮาตากแดดเนาะ หน้าสิแดง อยู่นี่ยืนตากหิมะนานๆ นี่หน้าสิแดง ดังแดงโลด <laughs> เสียงฝนหรือเสียงอิหยังนี่บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เวลาถ้าหิมะมันค้างอยู่นำตรงต้นไม้น่ะพี่น้องมันจะงามงามแต่มันจะขาวไปเบิดนะมันงามนะแต่ว่ามันตกเบิดแล้วพี่น้องมันตกลงมาอยู่พื้นเบิดแล้วเนาะ อันอยู่ได้อยู่จ้ะพี่น้องเพื่อเฮ็ดวิดีโอนะหลังออกจากเฮ็ดวิดีโอก็ไปตุ้มผ้าห่มอยู่ทางในพู้นล่ะข้อย <laughs> ก็สิถิ้มให้ไอรอนมันเล่นอยู่หลังบ้านผู้เดียวนี่แหละแต่ว่าก็สิเบิ่งมันอยู่ข้างในล่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยมันอยากเล่นนะพี่น้อง แต่ว่าเราเฒ่าแล้วเลือดลมบ่ดีนะยืนกินลมชมหิมะอยู่ข้างหลังเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ฤกษ์ได้ยามอันตั้งต้นหิมะอยู่พี่น้อง อันสิไปหาซื้อดอกหมอกดอกไม้อันริบบอกริบบิ้งมาติดก่อนนะพี่น้องก็มันสิบ่ทันได้ตั้งนะลูกบอลที่ตั้งทุกๆปีนะพี่น้องว่ามันเบื่อแล้วนะมันอยากติดแบบใหม่มั่งเดี๋ยวลองหาอันหม้องซื้อก่อน <laughs> อันผู้บ่าวน้อยก็เล่นอยู่พู้นผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้ออันไผรุ่นราวคราวเดียวกันก็สิให้ไปจีบเนาะอนาคต <laughs> เพราะว่าเพิ่นสนับสนุนให้เอาเมียไทย <laughs> มันสิเอาให้บ่บุล่ะ อันพี่น้องคะคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆเลยเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามข่อยทุกทุกคลิปเลยค่ะพี่น้อง คลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Huh?
แน่
<laughs> I gonna get you.
แน่
<laughs>
ระวังตก เดี๋ยวมามีไปรอข้างในนะมามีหนาวอ่ะเนี่ย
You get the win.
แน่
Not get it.
<laughs>
No, bye. Bye.
โยนสิโยนอุ้ยดังแดงเบิดแล้วนะเข้าข้างในปะ
I'm going to get you.
เข้าข้างในปะ
I do this.
อุ้ยมือเปียกไหมน่ะมืออะไรเปียกไหมมือเปียกไหมลูก
No.
มันมีไม่ได้ซื้อ